สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ยังอยู่ยังอยู่ สุดยอดมากคันนี้ ยอมรับ รถของเขาจะแข็งแกร่งมาก ไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ โอ้ อันนี้ทีมงานโท1ภาค2ครับ ขุดหลุมครับ โอ้ นี่จันชูครับ140ฝั่งโน้นน่าจะเป็นเท่าเกเขาขับนะโอ้ ต้องสวัสดีครับ จับมือได้ ดีครับ <laughs> จันชู อ่ะ เรารถวิ่งกี่คันอ่ะ2 คันบ่3บ่ โอ้ทำไมไปไหนหมดอ่ะ
เราสั่งเขาไปใส่แผ่นพี
ไปเลยนะ
มันติดกระบะ
อ๋อมันติดกระบะ อ๋อ ติดแผ่นพี อ๋อ ฝั่งโน้นก็ อันนั้นเท่าแกเขาขับบ่ นั่นน่ะ โอ้ ขับเองเลยไม่จ้างลูกน้องเลยอะ แบบนี้ก็เหลือเต็มๆเนาะเนาะเราเนาะ <laughs> เหลือ3 คันครับ แต่ก็ยังสู้ โอ้ ทีมงานไหนวะเนี่ย ทำไมรถมันใหญ่เนี่ย เดี๋ยวมาดูฝีมือของ ระดับ เท่าแก่เขาขับครับเจ้าส้มลาย อันนี้ขุดดัก เขาเรียกดักอะไรนะ ดักไม่ให้รถมันลงไปอ่ะ <laughs> ตักง่ายๆครับก็คือเอารถมาดัมใส่ปุ๊บก็ ตักขึ้นเลยครับแต่ว่าอย่าถอยตะเลิดแล้วกัน โอ้ ทีมงานนี้ไหม เยอะเดี๋ยววะ โอ้น่าจะโหดเว้ย เดี๋ยวเราต้องไปเยี่ยมเยือนแล้วแหละ ทีมงานไหนวะเนี่ย ดูส้มลายครับ เท่าแก่เขาขับเอง สบายสบายชิวๆ โอ้ฝั่งโน้นน่าจะ โหดเหมือนกันนะ วันนี้เหลือ3 คันครับ 6 ล้อ2 คัน จาก10 กว่าคันเหลือ6 ล้อแค่คันเดียว2 คันครับ <laughs> หรือไม่ไหว ไม่ไหวหรือยังไง เรายังไม่รู้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า คู่สร้าง ฟูโซฟูโซ10 ล้อ1 คันครับ6 ล้อ2พร้อมลุยครับ เรียกว่าพร้อมลุย จุใจถึงที่ ส่งถึงที่เลยครับ อันนี้อีกหนึ่งทีมงานครับ สจ.คำผานเอา ตอนนี้เป็นทีมงานที่เหลือรถน้อยที่สุดครับ ทีมงานโทนหนึ่ง น่าจะ ไปติดอะไรนะ แผ่นกันติดกระบะ เพราะว่าดินมันเปียกครับ ขี้เกียจแซะ อันนี้ก็มาใหม่ครับ เพชรพูนทอง เจ้ายางเก้า เราไม่ต้องถอยให้ ลงไปข้างล่างเด้อ สู้เขาลูกพี่ เนี่ยมันจะลงพอดีเลยอ่ะ แล้วก็ตักง่าย รึบ เรียบร้อย เห็นไหม ตักเอาเลยครับ เป็นความคิดที่ชาญฉลาดมาก ทำให้หกล้อไม่ต้องบืนไปไกล <laughs> หรือว่าดิ้นไปไกลครับ โอ้ อันนี้โอ้ไม่ไหวเว้ย โอ้ไหวมั้ง รอ10 ล้อไปก่อน อุ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้นโหดแน่นอน <laughs> เราสบายครับวันนี้ จ่ายแค่3 คัน คันเนี้ยโคตรทรหดโคตร เรียกอะไรนะ โคตร คนน่ะ ไม่เป็นอะไรเลย เพื่อนฝูงไปหมดแล้วครับเหลือคันเดียว ตั้งแต่ ต้นจนจะอวสานนะเขาน่าจะ อวสานเลยแหละ บอกว่าเหลือกลับบ้านอยู่ ตัวรถก็เอา <laughs> พูดเล่น โอ้ พวกแกไป สุดยอดแท้เจ้า แฮะ โอ้บอกว่าอย่าอยู่ใกล้ ถ่ายก็ไม่ได้ โหดจัง ใช้ฟันปีศาจครับ เป็นทีมงานที่ไอเดียดีมากเลยนะ ไม่ต้องรถไม่ต้องถอยไปไกลครับ ขุดหลุมดักไว้เลย รอแต่กบ <laughs> รอแต่กู้เวลาพลาดมาครับ ฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันครับ งานไม่เดินเท่าไหร่ พร้อมลุยพร้อมลุยเท่าหนึ่ง ใช้ไมโคร4คันครับ ของเซตินนี่ใช้2เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์140กับ200แน่นอนมาก สู้เต็มที่ครับ อันนี้โชค อะไรวะแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ <laughs> โอ้รัตดารัตน์ครับส่งประกวด ติดกันเลยครับอยู่ติดกันเลย บทไปด้วย เริ่มขยายขอบเขต ไปให้ได้ไกลๆครับล้วงดินข้างล่างออก เอาดินแข็งๆมาใส่ แทนครับ3 คันโอ้ ไปไหนวะไปไหนหมด สู้ๆครับเราให้กำลังใจ